ในช่วงวันหยุดยาวอย่างนี้นะฮะเราไม่รู้จะทำอะไรฮะเดี๋ยววันนี้จะมาสอน trick การเล่นดาบซามูไรโดยน้องเฮอร์มอยโอนี่ของเรานะฮะซึ่งปกติแล้วเนี่ยผมไม่ค่อยจะเล่นดาบคันตนะเท่าไหร่นะแต่ภาคนี้เนี่ยมันมีความสนุกฮะเล่นง่ายอยู่ฮะพอสมควรนะมาแชร์ trick กัน ปกติแล้วเนี่ยดาบคันตนะเนี่ยมันจะเน้นสายเคาน์เตอร์เป็นหลักใช่ไหมแต่ที่ผมจะสอนเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเคาน์เตอร์บ่อยอะมันเล่นง่ายๆฮะโดยผมจะมาสอนพื้นฐานก่อนเลยนะคือการเก็บเกจท่าไม้ตายด้านบนนะเห็นไหมบนซ้ายอย่างเงี้ยอ่ามันจะมีวิธีเก็บเกจแบบรวดเร็วอยู่นะเดี๋ยวผมจะสอนนะโดยไม่ต้องใช้ combo แบบขั้นสุดนะฮะวิธีแรกนะที่เก็บเร็วที่สุดเลยที่ผมลองมาก็คือการกดหลบนะหรือ parry นะฮะก็คล้ายๆเคาน์เตอร์แต่มันง่ายกว่าก็แค่กดให้ถูกจังหวะหลบให้ถูกจังหวะแล้วก็ทำการสวนไปฮะมันจะทำการเก็บเกจมาเลยหนึ่งช่องเต็มๆนะเพราะนั้นเพียงแค่เราหลบให้ได้สักสามรอบฮะเราก็เก็บท่าไม้ตายเต็มเกจได้ฮะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะขั้นตอนแรกนะฮะเราต้องตีท่าอะไรก็ได้ให้เกจมันขึ้นมาเกจนิดเดียวก็ได้ฮะแล้วกด อาร์ สอง กับ โอ นะพร้อมกันเป็นการหลบนะซึ่งถ้าเราทำการหลบติดขึ้นมาเนี่ยฮะมันจะเป็นแสงแวบขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะและทำการกด อาร์ สอง นะเพื่อเป็นการสวนฟันไปทีหนึ่งนะฮะมันจะเป็นการเก็บเกจมาเลยช่องหนึ่งนะ อันนี้ขอแนะนำ trick เล็กๆน้อยๆนะโดยการเก็บเกจนะฮะแค่กดโจมตีท่า โอ นะเพราะ โอ เป็นการโจมตีที่รวดเร็วที่สุดแล้วนะเราจะทำให้มีจังหวะในการหลบเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะดีกว่าท่ากดสามเหลี่ยมธรรมดาเพราะว่า action มันนานไปหน่อยฮะเอาละพอเกจเต็มนะฮะผมจะมาสอนวิธีการเล่นนะฮะท่า combo ดาบคาตานะกันนะเมื่อเกจเต็มเนี่ยเวลาเรากดสามเหลี่ยมทีเดียวนะฮะมันจะเป็นการฟันสองจังหวะเดี๋ยวทำให้ดูนะเห็นไหม มันจะฟันขึ้นลงนะแค่กดสามเหลี่ยมทีเดียวนะ มันจะฟันออกไปสองครั้ง เราจะเล่นกับท่า อาร์ สอง นะฮะ ซึ่ง อาร์ สอง เนี่ยมันเป็นท่าไม้ตายใช่ไหมฮะแต่เนี้ยเกจแดงเนี่ยข้อดีคือมันไม่ลดนะเพราะมันลดอยู่แล้วเห็นไหมฮะมันลดอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นเวลาเล่นเขาจะวน loop อะ สามเหลี่ยม อาร์ สอง สามเหลี่ยม อาร์ สอง ไปเรื่อยๆเลย มอนก็จะโดนเราตีเรื่อยๆและ damage เวลาเหวี่ยงไปเนี่ยเห็นไหมดอกละร้อยดอกละร้อยซึ่งมันแรงมากและข้อดีของการกด อาร์ สอง เนี่ยมันโยกตัวหลบได้อะ เราก็โยกเล่นเลยฮะเราจะไปทิศทางไหนแล้วก็ฟันงั้นไปเรื่อยๆฮะวน loop แต่ทีนี้มันจะมี combo ปิดด้วยฮะเดี๋ยวผมจะมาสอนให้ดูฮะให้ครบเซตเลยเวลาเราเก็บเกจเต็มก็เล่นอย่างที่ผมบอกฮะสามเหลี่ยมกับ อาร์ สอง เนี่ยวน loop ไปเรื่อยๆวน loop ไปเรื่อยๆฮะตีเลี้ยงเกจไปเรื่อยๆเห็นไหมถ้าเกจเนี่ยเราสังเกตแค่เกจนะเราเล่นท่าที่ไปเรื่อยๆดูแค่เกจแดงฮะพอเวลาเกจแดงเราใกล้หมดนะ ให้กด อาร์ สอง กับสามเหลี่ยมเนี่ยพร้อมกันนะมันจะเป็นการกระโดดฟันนะปิดทีบฮะเนี่ยปึ๊บ พอลงมาปุ๊บเนี่ยเอากด อาร์ สอง อีกทีนะเพื่อเป็นการปิด combo อะ อ่าเห็นไหม มันจะโดนคือแรงมากแล้วก็หลาย combo ด้วยเอานะก่อนจากกันไปนะเดี๋ยวผมจะให้ไปดูภาพตัวอย่างจริงฮะเวลาเราลงสนามจริงเนี่ยเป็นยังไงนะหลังจากนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วละกันนะเจอกันคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม
Swagger down the street with your red lips and funky beat.
You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, roll back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on.